สวัสดีครับ พบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel นะครับ เป็น EP ที่ 3 นะ น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วแหละนะ ในการจะเปิดโอเดนย่านะครับเซ็นเซย่าของเรานะครั้งนี้นะพอพี่ตั้มได้มาจากเซเว่นออนไลน์นะครับถึง 5 แพ็คนะก็ลองมาเปิดดูตอนนี้ก็แพ็คที่ 3 แล้วเหลืออีก 2 แพ็คก็เอาไว้จำหน่ายจ่ายแจกกันบ้างนะ <laughs> เพราะว่าก็น่าจะเพียงพอต่อการนำมาลุ้นนำมาทำคอนเทนต์แล้วแหละนะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับคราวที่แล้วพูดถึงตอน EP ที่ 2 นะครับ จะมี rate ที่ออกเนี่ยน่าจะเป็น 3 ใช่ไหมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นEP ที่ 1 นะครับ ส่วน EP ที่ 2 แพ็คที่2เนี่ยจะเป็น 5 นะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่านะครับเราจะได้ 1 ใบอยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ด rare นะเดี๋ยวพี่ตั้มให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงซองนี้จะเป็นลายใหม่นะครับ ที่พี่ตั้มได้เพิ่มมานะ ก็จะเป็นเหล่าสามทหารเสือนะเซนเซย่านะครับ แล้วก็ชิริวเฮียวงะนะ ก็มากัน3คนนะครับ กับหน้าซองแบบนี้นะ ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับสำหรับเหล่าบอลเซนจะมี 2 ลายใช่ไหมคราวก่อนนะ EP 2 จะเป็นอีกลายหนึ่งนะแล้วทีนี้จะมีเหล่าโกเซนนะครับ ทั้งหมดเนี่ย12 คนนะ12 ราศีนะ มาแบบ 2 คนนะครับไอโอลอสนะ อะไรแบบนี้กับชูล่านะครับ ทีนี้ถ้ามา 2 คนเนี่ยก็น่าจะเป็น6ซองนะครับ ทั้งหมด 12 คนพอดีเป๊ะนะ แล้วก็เป็นบอลเซนอีก 2 ซองก็จะครบ 8 เนอะอันนี้ก็จะเป็น บอลโทษทีโกเซนทั้งหมด 12 คนนะ จะขาดอีก 1 ซองนะอันนี้พี่ตั้มมีแล้ว5ซองนะ อันนี้อะไรมูนะครับ สีทองพวกนี้นะครับ สวยงามนะครับ สามารถเก็บสะสมจริงจังได้เลยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าเก็บสะสมแบบนี้ไม่อยากแกะการ์ดออกมาพี่ตั้มก็คิดว่าเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ เก็บมันทั้งอย่างนี้เลยนะ <laughs> ถ้าเป็นการ์ด R SR ข้างในนี่ก็โอ้โห <laughs> ไม่ได้แกะออกมากันเลยอ่ะนี่ก็มีนะครับ1นะครับ2นะ3 4 5นะครับ ก็มากันเกือบครบแล้วแหละนะครับ ขาดรู้สึกจะขาด ราศีมีนนะ ราศีมีนและก็ราศีกุมนะครับ1ซองเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูนะว่าถ้าเป็นบอลนะครับ เป็นบอลครอสนะครับกับโกคอสได้เป็นยังไงครับ นี่ก็จะรวมกันตอนนี้พี่ตั้มมีทั้งหมด7ซองแล้วนะ ขาดโกคอสนะครับที่บอกนะครับ คือราศีมีนและก็ราศีกุมนะ อีก1ซองเท่านั้นเองนะครับ เก็บสะสมอย่างนี้เลยนะ ไหนๆก็มันไม่ได้ครบนะ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ137 แบบใช่ไหม ถ้าเราเก็บซองแบบนี้
Okay.
8 แบบครบเลยนะ <laughs> อย่างนี้เก็บแบบนี้ก็น่าจะ เป็นช่องทางนึงที่เก็บได้ครบนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเลยนะครับว่า rate ในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงและเราจะได้ โกคอร์สนะครับที่เป็นระดับ R สูงขึ้นไปได้ไหมนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับซองแรกก่อนเลยนะ แกะเสียก่อนนะ ฉีกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยอึ๊บ มาก็เปิดกันแบบนี้เลยนะครับก็มีซ้ำ1ใบนะแล้วก็มี object ที่ไม่ซ้ำนะครับกับซิกนัทคอร์สนะอันนี้ก็สวยงามนะครับอันนี้เป็น Eagle Marine นะอันนี้ซิกนัทคอร์สนะก็สวยงามทั้งคู่นะครับแต่ว่า Eagle Marine อ่ะซ้ำ1ใบนะนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่ซ้ำอีกแล้วนะครับมี1ใบไม่ซ้ำ1ใบซ้ำอ่ะซองที่2ต่อเลยนะ คลิปนี้น่าจะไปกันแบบเร็วๆนะเพราะว่าเราก็รู้ที่มาที่ไปกันแล้วเนอะว่าจุดประสงค์เป้าหมายเราคืออะไรอ่ะแกะเลยนะ อึ๊บนะเดี๋ยวเราจะลุ้นแบบช้าๆหรือว่าเปิดกันเลยดีนะอ่ะลุ้นแบบช้าๆก็ได้นะ อึ๊บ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 ปล่อยโอ้โหมาอีกแล้วนะครับชิริวอีกแล้วดากอนชิริวซ้ำนะนี่นะฮะเอาให้ดูเหมือนเดิมนะครับจะได้รู้ว่าซ้ำจริงๆนะ1ใบนะกับดากอนชิริวนะ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับนอกจากว่าเคยพูดไปแล้วนะครับเรื่องสีสันนะที่มันค่อนข้างจะซีดไปหน่อยนะแต่ว่าโดยรวมความคมชัดอะไรก็สวยงามใช้ได้อ่ะเดี๋ยวพลิกมาดูเลยนะอันนี้ก็เป็น อันโดเมดาชุนในชุดบ้านๆของเรานะครับแม่ก็จะครบเซตแล้วนะครับแต่ว่าแม่มันซ้ำไปเยอะเสียนิดหน่อยนะครับแม่ อ่ะซองที่3กันเลยนะ แม่แบบนี้นะครับพี่ตั้มว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหมือนเปิดใบซ้ำใบเปิดใบซ้ำใบในแต่ละซองเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูอีกสักทีดีว่าจะซ้ำไหมอันนี้เป็นซองที่3นะ เฮ้ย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  แม่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่านะนี่น่าจะโอเคนะครับซองนี้ เสียงบ้านๆเข้ามาทันทีนะซองที่3อีกแล้วนะอันนี้น่าจะ การันตีได้มั้งนะครับว่าน่าจะเป็น R นะ หรือว่าเป็นการ์ดที่ระดับแรในซองที่3นะครับเอ๊ะอะไรเดี๋ยวขออนุญาตดูอีกนิดนึงนะครับอึ๊บอึ๊บมานะครับเรา บอลเซนนะครับกับชุดบ้านๆของเขานั่นเองนะ <laughs> นี่นะครับก็วิบวับแบบนี้นะก็ เป็นใบที่พี่ตั้มชอบนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ตรงเป้าหมายของเราอะนะคือเราอยากได้ โกคอร์สนะเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูใกล้ๆนะครับความสวยงามของมันนะครับก็ ดีนะครับก็มีความเงาพอสมควรเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้ปั๊มนูนนะในส่วนของโลโก้นะครับก็เรียบๆจริงๆเนี่ยจะเหมือนการ์ด N เลยนะแต่ว่ามีความ เคลือบ ไม่เข้าใจว่าจะคล้ายคือมันไม่คล้ายโฮโลแกรมนะครับโฮโลแกรมมันอาจจะเป็นลุ้งๆนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแค่เคลือบเงาๆแต่ว่าลักษณะเงาเนี่ยมันค่อนข้างเงามากๆนะเหมือนกระจกเลยนะแล้วก็เหลือบๆนิดหน่อยนะครับในบางมุมอันนี้ก็ไม่นูนอย่างที่บอกไปนะ แล้วก็ตัวเซนเซย่าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะครับสีทองเนี่ยมันออกเป็นสีเหลืองนะมันยังไม่ใช่การปั๊มสีทองลงไปจริงๆนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยจากมันอาจจะเป็น ในระดับ R ซึ่งเป็นการ์ด rare ระดับแรกอยู่นะ ก็เลยไม่มีการปั๊มทองอะไรลงไปนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับถ้าเราได้การ์ดที่ระดับสูงกว่านี้อาจจะได้เห็นการทำงานของโอเดนย่านะครับในการพิมพ์เซนเซย่าได้ดียิ่งขึ้น ส่วนอีกใบไม่ต้องดูนะครับเพราะว่าซ้ำนะครับเป็นฟีนิกซ์อิคินะครับในชุดบ้านๆนะครับก็ซ้ำกับเมื่อ EP ที่แล้วแพ็คที่2นะ เดี๋ยวเรามาดูซองที่4กันเลยตัดกันไปนะครับ ดูซิว่าจะได้ rare มาอีกใบหรือเปล่านะครับเปิดมันอย่างนี้เลยนะ เป็นยังไงนะครับคราวนี้ซ้ำ2ใบเลยนะครับซ้ำแบบไม่น่าให้อภัยเลยนะครับอีกานะครับกับอีเกิลมารีนะครับโยนไปเลยแบบนี้นะอ่ะ เดี๋ยวไปดูซองที่5นะครับแม่เสียดายนะครับคือในระดับ N เนี่ยซ้ำเยอะไปหน่อยนะขนมหายากกว่าแล้วมา เป็นยังไงซ้ำอีกนะดูดิอีเกิลมารีนติดกันเลยดูเนี่ยนะ แม่เสียดายนะครับว่างานพิมพ์มันค่อนข้างจะมีคุณภาพค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ ครับเนี่ยสีสันตรงกันเดะเลยนะครับอีเกิลมารีนกับไชน่านะครับก็แม่มากันแบบนี้ซ้ำกันแบบรัวๆนะครับไม่เกรงใจกันเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกซองดีกว่านะแม่เปิดกัน แบบ หมดกำลังใจเลยนะครับขนมหายากอยู่แล้วนะครับการ์ดก็มาหายากขึ้นไปอีกนะ เปิดเลยปุ๊บเขาให้นะครับมีโกเซนนะครับกับซิลเวอร์เซนซ้ำอีกแล้วนะครับโกเซนไม่ซ้ำ1ใบเนี่ยไอฮาวเนี่ยมาซ้ำอีกแล้วนะครับ อันนี้สวยอยู่นะครับกับแคปิคอนชูล่าตบมือรัวๆกันไปนะครับ ต่อไปเลยนะครับกับซองที่7นะเดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะไม่รอแล้วนะ แกะเลย ดูซิว่ามันจะซ้ำไปซ้ำมากันขนาดไหนนะแล้วถ้ามันไม่ซ้ำจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนะขอให้ไม่ซ้ำอย่างเดียวนี่ก็ดีใจแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะครับเป็นอะไร2ใบมาเลยนะครับกับ Aquarius Camille นะอีกแอคหนึ่งนะครับอันนี้ดีนะครับโกเซนนะครับดูภาพมันดูซีดๆไปหน่อยนะพี่ตั้มว่านะสำหรับภาพนี้เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆนะ มันจะดูซีดไปสักนิดนึงกับชุดโกคอร์สนะ ต่อมานะครับอีกใบหนึ่งนะครับอันนี้ก็สวยงามนะครับ Scorpion Milo นะครับแต่ว่ามันซ้ำนั่นเองนะครับก็ซ้ำอีกแล้วนะ ก็จะเหมือนว่าซ้ำใบหนึ่งไม่ซ้ำใบหนึ่งอยู่นะตัวที่ไม่ซ้ำก็คือ Aquarius Camille นะอ่ะเดี๋ยวซองต่อไปนะครับซองสุดท้ายกันบ้างนะว่ามันจะได้การ์ดในระดับ rare แบบแม่เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับอีกซองหนึ่งนะหรือว่าจะเป็น N ขำๆเงินไป <laughs> แต่ว่าขอให้ไม่ซ้ำก็พอแล้วนะครับตอนนี้พี่ตั้มไม่ขออะไรมากนะเดี๋ยวมาเปิดลุ้นกันสักนิดนึงอ้าวฟินิคิมาซ้ำเลยนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นโกคอร์สของเรานะครับแคปิคอนชูล่านะครับดาบ Excalibur นั่นเองนะก็ครบถ้วนนะครับก็สรุปแบบนี้นะครับการเปิด8ซองของพี่ตั้มในวันนี้ให้ดูนะครับสิ่งที่น่าสังเกตนะครับก็คือว่ามันจะมีการซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นที่ล็อตเดียวกันหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นแผนการตลาดของทางโอเดนย่าได้วางไว้นะครับว่าล็อตหนึ่งเนี่ยอยากจะให้มันซ้ำแบบกันสักกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง มันก็อาจจะดีนะครับในแง่ที่ว่าถ้าขนมเนี่ยมันหาได้ง่ายกว่านี้นะคือเราสามารถติดตามได้ง่ายนะครับเพราะในความเป็นจริงเราซื้อโอเดนย่าได้ค่อนข้างยากมากๆนะต้องขอบอกแบบนี้เลยนะครับกับผู้ผลิตนะครับถ้าดูคลิปของพี่ตั้มนะคือถ้าสมมุติว่าถ้าต้องการซ้ำให้เป็นล็อตนะครับแล้วถ้าเราหาซื้อได้ง่ายอยู่ตลอดเวลานะครับคือเดือนหน้านะครับมีสินค้าให้เราซื้อนะครับเราก็อาจจะทยอยซื้อก็ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยนะครับมันค่อนข้างจะหาซื้อยากนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดบอดจุดหนึ่งนะครับที่ทางผู้ผลิตน่าจะลองเอาไปขบคิดใหม่นะคือซื้อยากและไม่อยากให้มันซ้ำกันในชุดด้วยนะครับพอเปิดมาเจอแบบนี้นี่ก็เซ็งเหมือนกันนะครับไม่รู้จะไปหาแลกที่ไหนด้วยอ่ะแล้วก็นิดนึงนะครับถ้าโอเดนย่าเนี่ยสามารถเปิดนะครับจุดที่รับแลกแจกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอะไรกันได้อะไรไม่ใช่แจกนะครับแบบจุดแลกเปลี่ยนกันได้ก็จะดีนะหรือว่ามีศูนย์ที่แบบสามารถรับการ์ดนะครับไปคืนได้ไป trade กันได้อะไรแบบนี้พี่ตั้มก็ว่าจะทำให้วงการการ์ดเซนเซย่าเนี่ยสนุกมากขึ้นนะหรือว่าเป็นการ์ดดราก้อนบอลนะครับของโอเดนย่ารุ่นเก่าเองก็ตามพี่ตั้มก็มีซ้ำแบบนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราสรุปอย่างนี้เลยละกันนะครับทั้งหมด8ซองนะครับที่พี่ตั้มเปิดมานะครับในแพ็คที่3นะครับก็สรุปว่าจะมีการ์ดในระดับ rare 1ใบนะครับส่วนตำแหน่งนะครับพี่ตั้มไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเราเจอตำแหน่งที่3แล้วนะถึง2แพ็คนะก็จะการันตีได้ไหมก็ไม่รู้นะครับก็ลองเอาไปเปิดดูแล้วกันนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่องการซ้ำที่พี่ตั้มพูดไปแล้วนะครับว่าซ้ำค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ เรื่องคุณภาพงานนะอันนี้พี่ตั้มไม่ติดเลยนะครับสำหรับการพิมพ์ไม่ว่าจะเป็น Bronze Cross Gold Cross นะครับในสีทองที่ให้มาก็ค่อนข้างพิมพ์มา ดีนะครับแล้วก็ใกล้เคียงสีทองถึงแม้ว่าจะเป็นสีเหลืองก็ตามนะแม่เสียดายนะครับว่าใบ R ของเราเนี่ยในระดับ R เนี่ยไม่ได้เป็น Gold Cross นะเลยไม่ได้เห็น การพิมพ์งานที่สุดยอดนะครับของโอเดนย่านะครับจะได้มาเปรียบเทียบมาวิพากษ์วิจารณ์กันได้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะก็เห็นแต่ในระดับล่างไปก่อนนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมๆนะการพิมพ์ออกมานี่ถือว่าผ่านนะครับบางใบก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับเพราะได้เรื่องความคมชัดสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวยงามเลยนะครับอย่าง2ใบนี้นะครับพี่ตั้มก็ถือว่าพิมพ์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยสีสันสดใสนะครับจะติดนะครับเป็นแค่บางใบเท่านั้นเองนะครับที่ได้รีวิวไปนะจะมี2ใบนะจะมีชิริวนะใบนี้นะครับที่พี่ตั้มรู้สึกว่าพิมพ์มาแล้วออกโทนสีที่มันดูเก่าไปหน่อยนะครับแล้วก็อาจารย์คามิวที่ว่านะแต่ส่วนโกคอสอันนี้ไม่ติดเลยนะครับถึงแม้จะออกเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีทองก็ตามนะพี่ตั้มก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังโอเคยังดูดีนะครับเพราะว่ามันมีความคมชัดสดใสแล้วก็การแยกสีที่ค่อนข้างจะดูลงตัวพอสมควรนะก็ดูรวมๆไม่ได้ติดอะไรครับก็สวยงามเลยและสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่เก็บไม่ครบสักอย่างนะครับระดับ N ก็ไม่ครบระดับ R S R ยิ่งไปกันใหญ่ไม่ได้นะครับพี่ตั้มก็แนะนำว่านะครับก็เก็บเป็นแบบซองก็ได้นะครับมี8ลาย8แบบนะแค่เก็บสะสมก็เก็บสะสมแบบนี้เลยก็ได้ครบแน่นอนนะครับพี่ตั้มการันตีนะครับหาสัก3แพ็คอะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งหนึ่งนะครับที่เราชื่นชอบนะครับอนิเมะเรื่องเซนเซย่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้มว่าก็เป็น anniversary ที่ดีนะครับในการที่จะเก็บสะสมเรื่องราวของเหล่านักรบแห่งอาเทนานะครับก็จากไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ติดตามช่อง Tamtoys Channel ก็ขอขอบพระคุณมากครับและติดตามมันต่อไปในคลิปหน้านะครับพี่ตั้มมีอะไรมานำเหนอนะไปแล้วครับสวัสดีครับ